สวัสดีไทยแลนด์ Princess Vlog วันนี้ครูหมอขอพามาชมความสวยงามของประเพณีไทย ประเทศที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ใครที่ได้มาสัมผัสก็ต้องตกหลุมรักกลับไปทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับประเพณีต่างๆของไทยเรานั้น เราต้องมารู้จักกันก่อนว่าคำว่าประเพณีหมายถึงอะไร ประเพณีคือความประพฤติที่สืบต่อกันมาจนเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่ในหมู่คณะ เป็นนิสัยสังคมซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ต้องเอาบุคคลอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวถ้าเราจะบอกว่าประเพณีไทยหมายถึงอะไร ก็คงเป็นความนิยมของสังคมของคนไทย ซึ่งได้รับมรดกตกทอดมาตั้งแต่ดั้งเดิม และมองเห็นได้ในทุกภาคของไทย ประเพณีเป็นเรื่องของความประพฤติของกลุ่มชน ยึดถือเป็นแบบแผนสืบต่อมานาน ถ้าใครประพฤตินอกแบบถือเป็นการผิดประเพณี เป็นการแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาติอีกอย่างหนึ่งโดยเนื้อหาสาระแล้วประเพณีกับวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่กลุ่มชนในสังคมร่วมกันสร้างขึ้น แต่ประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างชัดเจน กล่าวคือสิ่งที่สังคมสร้างขึ้นเป็นมรดก คนรุ่นหลังจะต้องรับไว้ และปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป รวมทั้งมีการเผยแพร่แก่คนในสังคมอื่นๆด้วย โอเค ได้เวลาแล้วเราจะไปตกหลุมรักประเทศไทยไปพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับ Unseen in Thailand วันนี้อยู่กับผมนินจา นายอภิสิทธิ์อุตสาดี To be number one idol รุ่นที่ 10 จากจังหวัดสุรินทร์ครับ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ถ้าพูดถึงจังหวัดสุรินทร์ทุกคนน่าจะนึกถึงช้างเป็นอันดับแรกครับ นินจาจะขอพาทุกๆคนไปรู้จักกับเทศกาลงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งจะเป็นงานที่จะถูกจัดขึ้นในช่วงปลายของทุกๆปี ซึ่งงานช้างสุรินทร์เนี่ยเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย แล้วก็บวกกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมที่มีมากกว่า 100 ปีของหมู่บ้านตะกางนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกและประเทศไทยครับผม แล้วก็นอกจากจะมีการแสดงช้างแล้วนะครับ ในงานเนี่ยยังมีการแสดงอื่นๆอีกมากมาย เช่น การแสดงต้อนรับช้างกว่า 300 เชือก แล้วก็การให้อาหารช้างบวกกับคอนเสิร์ตมีเวทีโชว์ของงานกาชาดด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้จักมากกว่านี้นะครับ มาหานินจาที่จังหวัดสุรินทร์ได้ นินจาจะพาทุกคนเที่ยวเอง งั้นวันนี้ Unseen in Thailand นินจาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Unseen Thailand วันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะโรมนายนภรกชมนสอนพาเมือง TO BE NUMBER ONE IDOL รุ่นที่ 10 จากจังหวัดจันทบุรี และในวันนี้นะครับโรมก็มีประเพณีสุด unseen นะครับที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็คือประเพณีชักพระบาทครับผมซึ่งมีแค่ในจังหวัดจันทบุรีครับผมย้อนกลับไปตามตำนานนะครับเขาบอกว่าชุมชนชาวตะปอนในสมัยก่อนเนี่ยเคยเกิดโรคระบาดนะครับก็คือโรคห่านะฮะทำให้ชาวบ้านและสัตว์จำนวนมากนะครับล้มตายกันไปหมดนะครับข้าวตายหมดเกลี้ยงเจ้าเมืองขลุงนะฮะเลยตัดสินใจให้ชาวบ้านนำผ้าพระบาทที่วัดตะปอนนะครับอัญเชิญพระประดิษฐานบนเกวียนแล้วก็แห่ไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับระหว่างแห่ก็อธิษฐานขอให้ภัยพิบัติหายไปนะฮะหลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับทุกอย่างกลายเป็นปกติ นับจากนั้นเลยเป็นความเชื่อว่าทุกๆ ปีใหม่ของไทยนะครับต้องมีการนำผ้าพระบาทจำลองนะครับอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนเกวียนนะฮะแล้วก็แห่ไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับและท้ายคลิปนี้นะครับถ้ามีโอกาสนะฮะโรมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนเลยนะครับให้มาเที่ยวชมประเพณีที่บ้านของโรมได้นะครับผมถ้าเกิดได้มาเที่ยวเนี่ยก็ทักมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวโรมเป็นคนพาเที่ยวเองยังไงวันนี้คลิปนี้โรมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Unseen Thailand ครับ อยู่กับผมเตี๋ยวอุดมทรัพย์เดชคุณมาก To be number one idol รุ่นที่ 10 จากจังหวัดเชียงใหม่ครับ และวันนี้ผมมีประเพณีสุด unseen ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดของผมเองครับ ก็คือประเพณีเสาหลักเมือง หรือประเพณีเสาอินทขิลกันนั่นเองครับสำหรับประเพณีเสาอินทขิลนะครับหรือประเพณีอินทขิลนี่ก็คือเป็นการบูชาเสาหลักเมืองครับเพื่อว่าจะได้เป็นความสบายใจนะครับเหมือนการมีเสาหลักอันมั่นคงของเมืองเชียงใหม่ครับทั้งเรื่องการค้าขายและการทำการเกษตรทุกๆ ปีจะมีการบูชาเสาอินทขิลโดยเริ่มขึ้นในวันแรม3ค่ำเดือน8ครับเรียกว่าวันเข้าอินทขิลจนไปถึง4ค่ำเดือน9ครับเป็นวันออกอินทขิลครับถ้ามีโอกาสนะครับผมขอเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับมาเที่ยวประเพณีบูชาเสาหลักเมืองอินทขิลกันนะครับถ้ามีโอกาสก็มาทักทายผมได้เลยนะครับแล้วผมจะพาทุกคนเที่ยวเองมาเที่ยวกันนะครับ
สวัสดีค่ะ Unseen Thailand คลิปนี้อยู่กับมีนนะคะ นางสาวจัสมินเฟลเทน To be number one idol รุ่นที่ 10 จากจังหวัดนครพนมค่ะ และวันนี้นะคะมินมีประเพณีสุด unseen ค่ะ ที่มีแค่ในจังหวัดของมินเท่านั้น นั่นก็คือประเพณีการฟ้อนรำผู้ไทยเรณูนครนั่นเองค่ะ จะเจ๋งจะแจ๋วแค่ไหนตามไปดูกันเลย การฟ้อนผู้ไทยเรณูนครเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชนเผ่าผู้ไทยเรณูนครนะคะ และก็ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาวจังหวัดนครพนมด้วยค่ะ และลักษณะการฟ้อนผู้ไทยเรณูนครเนี่ยฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงจะจับคู่รำกันเป็นคู่ๆนะคะ แล้วก็จะฟ้อนรำกันเป็นวงกลมค่ะ แล้วพอถึงท่อนกลางของดนตรีเนี่ย ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายจะมีตัวแทนมารำเดี่ยวตรงกลางค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะฟ้อนเข้ากับจังหวะดนตรีไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเพลงเลยค่ะ และหญิงสาวที่จะฟ้อนผู้ไทยเรณูนครต้อนรับแขกได้นะคะ ต้องเป็นสาวโสดเท่านั้นค่ะ คนที่แต่งงานแล้วไม่สามารถมาร่วมการฟ้อนรำนี้ได้ค่ะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือฝ่ายชายจะต้องห้ามแตะเนื้อต้องตัวฝ่ายหญิงค่ะ เพราะว่าคนสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขานับถือผีบ้านผีเมืองนะคะ ซึ่งถ้าแตะเนื้อต้องตัวเนี่ยก็อาจจะโดนปรับตามจารีตประเพณีได้ค่ะ และถ้ามีโอกาสนะคะ มีนก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาเที่ยวเยี่ยมชมวัฒนธรรมอันสวยงามของบ้านมีนด้วยค่ะ แล้วถ้าใครอยากเที่ยวเนี่ยทักมาหามีนได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีนพาเที่ยวเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Unseen Thailand คลิปนี้อยู่กับซีซี นางสาวพิชาพร สถิตพรบรรพต TO BE NUMBER ONE Idol รุ่นที่ 10 จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และในวันนี้หนูมีประเพณีสุด unseen ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ มีแค่จังหวัดหนูจังหวัดเดียวเท่านั้นมานำเสนอ นั่นก็คือ ประเพณีงานวันเงาะโรงเรียนค่ะ ประเพณีงานวันเงาะโรงเรียนเป็นเทศกาลประจำปี แล้วเงาะโรงเรียนเนี่ยก็คือผลไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี จนได้เป็นหนึ่งในคำขวัญประจำจังหวัดที่ว่าเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ เงาะโรงเรียนหรือเงาะพันธุ์โรงเรียนนะคะ เป็นเงาะพันธุ์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นเงาะพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่มีในปัจจุบันเลยค่ะ ต้นกำเนิดของเงาะพันธุ์โรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียนนาสารอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี และประเพณีงานวันเงาะโรงเรียนนะคะ ก็จัดขึ้นทุกๆวันที่ 2 ถึง 8 เดือนสิงหาคมของทุกๆปีค่ะ ประเพณีงานวันเงาะโรงเรียนนะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ผลผลิตทางด้านการเกษตร ตลอดจนเผยแพร่ชื่อเสียงของดีเมืองนาสารให้เป็นที่รู้จักกันโดยแพร่หลาย เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวเกษตรกร ส่งเสริมและสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวและสินค้าโอท็อปในอำเภอบ้านนาสารหนูขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเที่ยวชมประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามของบ้านหนู นอกจากประเพณีนี้แล้วก็ยังมีประเพณีอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยว ทักหาหนูได้เลยนะเดี๋ยวหนูพาเที่ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
จบไปแล้วกับประเพณีที่เรายกมาพูดคุยกันในวันนี้ ซึ่งประเทศเรายังมีอีกร้อยๆประเพณีให้พวกเราเข้าไปค้นหาและทำความรู้จักกันอยู่นะ ส่วนบ้านใครจังหวัดใครที่มีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจก็สามารถแนะนำและพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ Vlog นี้ได้เลย แล้วก็ฝากแชร์ Vlog นี้ออกไปเยอะๆด้วยนะ เพื่อทั่วโลกจะได้รับรู้ว่าประเทศไทยเราสวยงามมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกัน Vlog หน้า